สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ช่อง อ๊ากส์ เกมเมอร์นำเสนอสิ่งที่ดีที่สุดให้ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านครับพบกันวันนี้ 21 มิถุนายน 2565 9 โมงเช้าครับ มีท่านผู้ชมทางบ้านถามมา บอกว่าหากรัฐบาลแพ้อภิปรายไม่ไว้วางใจ ผู้สูงอายุยังจะได้เงินเพิ่มพิเศษ 6 เดือนไหม อันนี้ก็เป็นคำถามครับ เราก็พยายามไปหาความรู้ จากแหล่งข่าวต่างๆ สอบถามผู้รู้มาแล้วนะครับก็จะมาตอบท่านผู้ชมดังนี้นะครับแต่ว่าก่อนจะตอบท่านผู้ชม ก็จะบอกว่าอย่างนี้เงินเพิ่มผู้สูงอายุนั้นเขาจะเพิ่ม 6 เดือนนะครับเมษาถึงกันยายน 65 เพิ่มตามขั้นบันไดของกลุ่มอายุตามตัวเลขที่โชว์อยู่ในหน้าจอที่ท่านชมอยู่ขณะนี้นะครับ กลุ่ม 60 ถึง 69 ปี100 บาทต่อเดือนนะครับนี่เงินเพิ่มนะครับเบี้ยยังชีพยังรับเหมือนเดิม ส่วนเพิ่มก็เพิ่มไปเพิ่มเมษาถึงกันยา 6 เดือน 70 ถึง 79 150 บาทต่อเดือนนะครับ80 ถึง 89 200 บาทต่อเดือนแล้วก็ 90 ปีขึ้นไป 250 บาทต่อเดือนนะครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับคณะรัฐมนตรีได้อนุมัติในหลักการไปแล้วเมื่อ 26 เมษายน 65 หลังจากนั้นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ไปดำเนินการตามระเบียบขั้นตอนของทางราชการและก็จะจ่ายได้ครับ ตอนนี้ถ้าเดาไม่ผิด หรือเข้าใจอะไรสักอย่างไม่ผิดจากการที่เราตรวจสอบข้อมูลติดตามข่าวข้อมูลจากหน่วยงานรัฐ ก็เหลืออีกขั้นตอนก็คือน่าจะมีการเสนอ หลักเกณฑ์วิธีการจ่ายเงินช่วยเหลือ ชนิดนี้เข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีให้คณะรัฐมนตรีอนุมัติหลักเกณฑ์วิธีการจ่ายเงิน ก่อน หลังจากคณะรัฐมนตรีอนุมัติหลักเกณฑ์วิธีการจ่ายเงินแล้วหลังจากนั้นก็จะดำเนินการจ่ายเงินได้ตามระเบียบขั้นตอนต่อไปนะครับอันนี้น่าจะเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีก่อน จึงจะจ่ายได้นะครับ ก็รออีกไม่นานน่าจะจ่าย คณะรัฐมนตรีได้มีการอนุมัติไว้เป็นขั้นเป็นตอนแล้วนะครับอีกไม่นานจะจ่ายนะครับท่านผู้ชมรอสำหรับกรณีหากรัฐบาลแพ้อภิปรายไม่ไว้วางใจนี่ผู้สูงอายุยังจะได้เงินเพิ่มพิเศษ6 เดือนนี้อยู่ไหม ยังได้ เหมือนเดิมทุกประการครับเพราะว่าคณะรัฐมนตรีอนุมัติไว้แล้วตั้งแต่ 26 เมษายนเพราะฉะนั้นยังไงก็ต้องได้นะครับเพียงแต่ว่า ก็ต้องไปดูขั้นตอนก่อนว่า ตอนนี้ยังไม่อนุมัติหลักเกณฑ์วิธีการ เงื่อนไขการจ่ายนะครับ ก็จะต้องดูว่าวันนี้วันที่ 21 มิถุนายนนี้หลักเกณฑ์วิธีการเงื่อนไขการจ่ายเข้าไหมเข้าที่ประชุมครม.ในวันนี้ไหม 21 มิถุนายน 65 ถ้าหากว่าหลักเกณฑ์วิธีการเงื่อนไขการจ่ายเข้าที่ประชุมครม.ครม.อนุมัติไม่มีปัญหาจ่ายได้แน่นอน ทีนี้ในกรณีวันที่ 21 มิถุนายนนี่หลักเกณฑ์และวิธีการเงื่อนไขการจ่ายนี่ยังไม่เข้าที่ประชุมครม.ให้ครม.อนุมัติหลักเกณฑ์ก็ต้องไปดูวันที่ 28 มิถุนาเข้าไหมแล้วก็ต้องไปดูเดือนกรกฎาเข้าไหม ถ้าเข้าในช่วงนี้ก็จะได้ในเดือนกรกฎา ถ้าในการประชุมครม. 3 ครั้งข้างหน้าเนี่ยเข้าครั้งใดครั้งหนึ่งกรกฎาน่าจะได้ตกเบิกนะประมาณนั้นนะนี่ก็คือสิ่งที่เราเข้าใจเพราะว่าเราไปศึกษาข้อมูลมาประมาณนั้นนะครับ ทีนี้มาดูเรื่อง รัฐบาลแพ้อภิปรายไม่ไว้วางใจนี่ มันจะเป็นยังไง ในกรณีรัฐบาลอภิปรายไม่ไว้วางใจถ้าหากว่าวันนี้21มิถุนายนนะ คณะรัฐมนตรีอนุมัติหลักเกณฑ์วิธีการไว้แล้วเรื่องหลักเกณฑ์วิธีการจ่ายถูกเสนอเข้าที่ประชุมครม.และคณะรัฐมนตรีอนุมัติหลักเกณฑ์วิธีการอันนั้นไม่มีปัญหา ก็จะจ่ายได้ในอนาคตต่อไปเงินพวกนี้หน่วยงานรัฐ เกี่ยวข้องทำไปตามขั้นตอนก็จะจ่ายได้แต่ไปดู ถ้า รัฐบาลแพ้อภิปรายทีนี้ก็ไม่เกี่ยวก็ยังจ่ายได้ เพราะหลักเกณฑ์วิธีการได้อนุมัติไปแล้วก็จ่ายได้ ถ้ารัฐบาลแพ้นะครับ ก็จะจ่ายได้นะ เอากรณีต่อไปทีนี้ หากวันนี้21มิถุนายนนี่ เรื่องหลักเกณฑ์วิธีการยังไม่ถูกเสนอเข้าที่ประชุมครม.แล้วเกิดสัปดาห์หน้าต่อไปโน่น ก็ยังไม่เข้าอีกแล้วก็รัฐบาลดันไปแพ้อภิปรายไม่ไว้วางใจนี่ จะเป็นยังไง คือถ้ารัฐบาลแพ้อภิปรายไม่ไว้วางใจแต่หลักเกณฑ์วิธีการจ่ายยังไม่ได้อนุมัตินี่ รัฐบาลเขาก็ยังอนุมัติได้เหมือนเดิมเพราะว่า เวลาโหวตแพ้นี่เวลาอภิปรายไม่ไว้วางใจเสร็จปั๊บนี่ก็จะมีการ ลงคะแนนว่าอภิปรายไม่ไว้วางใจมากกว่าหรือไว้วางใจมากกว่าถ้าเกิดลงคะแนนไม่ไว้วางใจมากกว่าเนี่ยก็คือรัฐบาลแพ้ พอรัฐบาลแพ้เนี่ยเขายังเป็นรัฐบาลรักษาการอยู่นะครับ จนกว่า จะมีการ ตั้งนายกรัฐมนตรีคนใหม่ได้แล้วก็ตั้งคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ได้ มาทำงานแทนชุดเดิมนี่เพราะนั้นในระหว่างที่ สรรหานายกใหม่นี่ รัฐบาลชุดเดิมยังรักษาการอยู่ก็ จะมีเรื่องใดที่เข้าที่ประชุมครม.ก็ยังอนุมัติได้เหมือนเดิม อนุมัติหลักเกณฑ์วิธีการจ่ายก็จะจ่ายได้เห็นไหมครับแม้ว่าจะแพ้ก็ยังจ่ายได้นะ คงการฟอร์มรัฐบาลใหม่คงไม่เร็วถึงขนาด ยกมือ ไม่ใช่ยกมือลงคะแนนแพ้โหวตวันนี้พรุ่งนี้ตั้งรัฐบาลใหม่ได้เลยเนี่ยคงไม่เป็นอย่างนั้นการตั้งรัฐบาลใหม่เนี่ยไม่น่าจะ เร็ว นะสมมติว่ารัฐบาลแพ้นะครับ อภิปรายไม่ไว้วางใจแล้วลงคะแนนแล้วแพ้เนี่ย เขายังเป็นรัฐบาลรักษาการไปอย่างต่อเนื่อง จนกว่าจะมีการฟอร์มรัฐบาลชุดใหม่ได้เสนอ คนเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วก็มีการโหวตนายกรัฐมนตรี ได้ใหม่ ไม่ใช่โหวตหานายกรัฐมนตรีใหม่ ได้เขาทำยังไงเดี๋ยวรอดูกันกรณีรัฐบาลแพ้เพราะนั้นเงินผู้สูงอายุยังได้เหมือนเดิม นะครับ ทีนี้เรามาดูว่า โอกาสที่รัฐบาลจะแพ้อภิปรายไม่ไว้วางใจมันเป็นไปได้หรือเปล่า โอกาสที่รัฐบาลจะแพ้อภิปรายไม่ไว้วางใจเป็นไปไม่ได้ครับ ก็คือ พูดกันตรงไปตรงมาก็คือ พรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยมีสสอยู่ในมือนี่ มากกว่าฝ่ายค้านอยู่แล้ว อภิปรายไม่ไว้วางใจอภิปรายไปเถอะอธิบายไปทั้งวันทั้งคืนเอาเชิญอธิบายไปเลย พอไปยกมือหรือว่าไปลงคะแนนเขาไม่ใช้วิธียกมือนะเขาใช้วิธีลงคะแนน พอลงคะแนนไว้วางใจหรือไม่ไว้วางใจเนี่ยผลการลงคะแนนก็จะออกมาในรูปแบบรัฐบาลชนะก็คือไว้วางใจเหมือนเดิมมันแหละ เพราะเสียงสสรัฐบาลมากกว่า นะ โอกาสที่รัฐบาลจะแพ้เป็นไปไม่ได้ นะครับเป็นไปไม่ได้เลย ทีนี้ ถ้าโอกาสที่รัฐบาลจะแพ้เป็นไปไม่ได้นี่ถามว่าฝ่ายค้านเขาอภิปรายทำไมไม่ไว้วางใจนี่การอภิปรายไม่ไว้วางใจก็เป็นนกลไกของรัฐสภาเพื่อที่จะตรวจสอบและก็ถ่วงดุลรัฐบาลรัฐบาลจะไม่ได้ทำอะไรตามใจตัวเองมากจนเกินไปรัฐบาลจะไม่ได้ทำผิดกฎเกณฑ์จะไม่ได้ทำผิดกฎหมายจะไม่ได้ทำผิดหลักเกณฑ์ นะเขาก็อภิปรายการอภิปรายเนี่ยเป็นการตรวจสอบรัฐบาลเพื่อให้มีความระมัดระวังในการบริหารบ้านเมือง ให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ประเทศชาติแก่ประชาชนต่อไปเพราะฉะนั้นถ้ามีฝ่ายค้านฝ่ายค้านก็จะตรวจสอบโน่นนี่นั่นมันก็เป็นหน้าที่ของฝ่ายค้าน ก็ดีแล้วนี่ เพราะว่าถ้าไม่มีฝ่ายค้านรัฐบาลอยากทำอะไรก็ทำไปหมดทำผิดทำถูกก็ช่างไม่มีใครไปตรวจสอบอย่างนั้นมันก็ไม่ใช่การปกครองในระบอบประชาธิปไตยเพราะการปกครองในระบอบประชาธิปไตยมันก็ต้องมีฝ่ายรัฐบาลฝ่ายบริหารฝ่ายที่ไม่ได้เป็นรัฐบาลก็ต้องเป็นฝ่ายตรวจสอบก็ถูกแล้วนะครับทีนี้เวลาอภิปรายไม่ไว้วางใจนี่มันก็จะเป็นข้อมูลให้ประชาชนที่ฟังการอภิปรายไม่ไว้วางใจนี่ตัดสินใจในการเลือกตั้งครั้งหน้าว่า เอายังไง คือเวลาเขาอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยเขาก็ย่อมจะต้องเอาข้อเสียข้อไม่ดีของรัฐบาลมา แฉมาวิพากษ์วิจารณ์มากล่าวโจมตีมากล่าวหาว่าทำให้ประเทศเสียหายอย่างนั้นอย่างนี้เศรษฐกิจไม่ดีเศรษฐกิจพังนะ รัฐบาลหาเงินไม่เป็นมีแต่กู้กับกู้อะไรก็ว่ากันไปอันไหนที่มันไม่ดีก็ต้องเอามาแฉเอามาชี้แจงให้หมด เพื่อให้ประชาชนได้ฟังได้ยิน แล้วก็ เป็นยังไงก็ว่ากันตรงไหนผิดพลาดตรงไหนรัฐบาลทำแล้วล้มเหลวผิดพลาดเขาก็ต้องเอามาแฉ ในขณะเดียวกันฝ่ายรัฐบาลก็ต้องมาแก้ข้อกล่าว ต่างๆนั้นเหล่านั้น ก็ออกสื่อไปประชาชนก็ฟัง ทีนี้พอประชาชนฟังเสร็จสับ ก็จะเป็นข้อมูลในการตัดสินใจว่าพอมีการเลือกตั้งครั้งหน้านี่เขาจะเลือกพรรคที่ร่วมรัฐบาลกันอยู่ขณะนี้มาเป็นรัฐบาลอีกไหม หรือว่าจะเลือกพรรคฝ่ายค้านที่เป็นฝ่ายค้านอยู่ขณะนี้กลับมาเป็นรัฐบาลแทนมันก็การอภิปรายไม่ไว้วางใจก็เกิดประโยชน์ทั้งสองอย่างทั้งฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายค้านถ้าฝ่ายค้านอภิปรายได้ดี ฟังแล้วเข้าหูประชาชนฟังแล้วถูกหูถูกใจแม่ครั้งหน้าสมควรเลือกมาเป็นรัฐบาลเขาก็จะเลือกนะ แต่ถ้ารัฐบาลตอบข้อกล่าวหาต่างๆได้ดีแก้อภิปรายมาตรงนี้ก็ตอบแก้ตรงนั้นอย่างนี้ฟังแล้วเลื่อนหูฟังแล้วประทับใจเขาก็เลือกพรรครัฐบาลมาเป็นรัฐบาลอีกในครั้งหน้ามันก็อย่างนั้น เพราะว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจนี่มันเป็นเวทีที่มีการซักฟอกกัน เสร็จแล้ว ก็มีการถ่ายทอดสดออกไปยัง ผู้ชมที่เป็นประชาชนฟังข้อมูลพอฟังข้อมูลเสร็จครั้งหน้าก็มีผลในการเลือกตั้งใครจะได้รับการเลือกตั้งสสเยอะๆมาเป็นรัฐบาลก็การอภิปรายไม่ไว้วางใจก็มีผลเหมือนกันนะครับถึงแม้ว่า รัฐบาลจะเหนียวแน่น โหวตยังไงก็ไม่แพ้หรอก ก็มันยังเป็นข้อมูลการเมืองในอนาคตนะครับ เอาละครับเราก็ออกนอกเรื่องไปเยอะ เอาตรงที่ว่ารัฐบาลแพ้อภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยผู้สูงอายุยังจะได้เงินเพิ่มพิเศษ6เดือนหรือเปล่าได้อย่างแน่นอนครับตามที่เรากล่าวมาเมื่อกี้เพราะว่าคณะรัฐมนตรีได้อนุมัติไว้แล้วนะครับก็เหลือแต่ขั้นตอนการจ่าย หน่วยงานที่ทำหน้าที่จ่ายเบี้ยยังชีพก็จะทำไปตามกระบวนการตามระเบียบขั้นตอนของทางราชการแล้วก็จะจ่ายคิดว่าจะจ่ายไม่ช้านี้ครับภายในไม่ช้านี้รอสักครู่นะครับก็จะได้รับการโอนนะครับ ขณะนี้รัฐบาลค้างไว้แล้ว3เดือน เมษาพฤษภามิถุนา ถ้าเป็นไปได้ในเดือนกรกฎาคมเขาจ่ายมันก็จะตกเบิก4เดือนนะครับรอดูว่าจะจ่ายกรกฎาได้หรือไม่ได้ติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
หากต้องเบิดค่าเพียงเพราะว่า อ้ายจนดำคักแท้ ใจหน้ามน น้องทนรวมทางบ่ไหว